สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่อง
nadir
Channel
yay yay
วันนี้นะคะก็คือจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณหนึ่งนะคะก็เปิด
อีพีสอง
หืม อะไร
จริง
อ่ะไม่ใช่อันนู้นมาถูกลงไปแล้ว นี่นะคะจะเป็นมาม่าแบบนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้ดูนะทุกคนดูทั้งสองถ้วยเลย
เท่ากันเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมากินแข่งห้ามกินน้ำเด็ดขาดนะคะแล้วก็ก็จะเพิ่มเติมคือข้าวด้วยนะคะแล้วก็ ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะ อ่ะเริ่มกันเลยสาม กินน้ำให้เสร็จก่อน คนกันก่อนกับข้าวคนให้เยอะๆ
น่ากลัว น่ากินนะคะทุกคนน่ากินมากเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอกิน กินน้ำก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินเลยเพื่อเรากินแหละ
แต่ฉันเอาด้วยเศษแก้วให้ฉันเลย
ปลาแรบจะลง
คุณ
ปลาแรบอยู่วัดเลย
เชียร์กันนะคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง
ใครว่าใครจะชนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ใช่
สาม
เพื่อ
สองหนึ่ง
วี
มันจะร้อนนะ
เผ็ดไหม ดูสิทุกคนกินจริงๆนะ
มัดยากันไม่กันที่เราทำกันมัดยา คนไทยเนี่ย ไปตัวนี้ก็ตัวนี้
ยอมแพ้ได้นะกินน้ำโดยไม่มีรางวัลเลย โอเคเพื่อเราลองแพ้นะคะแล้วก็ยอมแพ้กัน
เอาเอากินกันได้ไหมอะไรก็ยังไม่มาให้ตา
เติมน้ำไม่ก่อน อุ้ย
อ้าว ก็กินข้าวกินกินนี้ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจริงอ่ะ เพื่อนเราตะโกนใหญ่ได้ออกแพ้กันทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ทำไมไม่เอาน้ำจากเราลาไปกดทำไม
เหลือกินกูไม่ได้กินอะไรข้าวเจ้าอย่างไหม
เผ็ดมากเลยทุกคน
กินไหม
ไรมาอยู่
เออ
อร่อยแต่เผ็ด นะคะทุกคน
อร่อยแต่เผ็ดทำไมไม่คนให้เขาคน
ดูดิ
ตั้งกันว่าแล้ว
อยากกินน้ำ
เนี่ย
อ่ะ อ่ะมาเริ่มใหม่เราไม่กินน้ำแล้วนะสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งวาง เผ็ดก็เผ็ดอ่ะ ยอมแพ้ไหม
ไม่เผ็ดเลย
สู้ๆ เอาใหม่เริ่มใหม่สามสองหนึ่ง กินนิดเลย เอาไปปุ๊บหมด อ๋อวิธีย้ายเป็ดก็ต้องอ้าปากให้น้ำยายลอย อย่าทำแบบนั้นโอเคหายไปแล้ว
ยังเผ็ดอยู่เลย
น้ำลายใหญ่ ก็ไปต่อ อี พี ที่สองนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย